ลูกค้าก็ดูหลายๆร้านนะคะ แต่ก็เลือกเข้ามาใช้บริการที่ DK นะคะ ก็ขอขอบพระคุณด้วยนะคะ ที่ไว้วางใจให้ DK ดูแลนะคะ
Yeah, after life, put the mic up, mic, mic, today I'm night, my message up on it. I am money, my life, nothing I try for, after life, to mic, vibe, mic.
สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องข้าวหอมเช่นเดิมนะจ๊ะวันนี้เข้ามาสดๆร้อนๆนะคะสำหรับเจ้า Hyundai Staria นะคะ ก็คือเคสนี้นะคะ ลูกค้ามาจากกำแพงเพชรเลยทีเดียวนะคะสำหรับพี่ๆที่ใช้ Staria นะคะ ก็คือรู้อยู่แล้วนะคะ เวลาขับขี่กลางคืนนะคะ ไฟหน้าไม่สว่างเลยนะคะ และที่สำคัญคือให้ดูตัวไฟหน้าของเดิมก่อนที่จะอัปเกรดนะคะ มองเห็นไหมพี่ตูน
ไม่เห็นเลยค่ะ
แสงมองแทบไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ซึ่งขับขี่กลางคืนจริงๆ มองไม่เห็นและความปลอดภัยของพี่ๆเองนั่นแหละนะคะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวให้ทีมช่างเราทำงานไปก่อนพี่ตูนเดี๋ยวรีบถอดเพราะว่าส่งคืนนี้นะคะไป
Whoa, last time I checked, I'm still hot. Real hot, kept it dope without a pill pop. Built car, steady climbing to the hilltop. Tip top, did it all off of a TikTok. Yeah. Last time I checked, I still that guy that did it on my own. Stay independent. For you to get what I'm getting, it will probably.
เสร็จรวดเร็วมากเลยนะคะสำหรับเคสงานวันนี้นะคะพามา test ความสว่างเลยนะคะ หลังจากที่เราทำการอัปเกรดไฟหน้าไปแล้วเนี่ย แตกต่างจากของเดิมขนาดไหนนะคะ ให้ดูข้างหลังน้องข้าวหอมมาเลยนะคะ สว่างมากนะคะ ของเดิมมองแทบไม่เห็นนะคะ แต่ของใหม่ก็คือสว่างนะคะ มองเห็นชัดเจนนะคะ และที่สำคัญคือตัวม่านคัตออฟคือชัดเจนมากนะคะ เต็มแบบบนท้องถนนเลยทีเดียวนะคะ ก็คือเสียเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ ต้องอย่างนี้เลยนะคะพี่ๆ และที่สำคัญนะคะ หลังจากที่อัปเกรดไปแล้วนะคะ มีไฟสูงต่ำในตัวนะคะพี่ยี่ดิบสูงหน่อย นี่นะคะ โอ้โห <laughs> เป็นไงพี่ตูน
คมมาก
คือสว่างมากและคมชัดมากนะพี่ๆ คือถ้าเวลาขับขี่กลางคืนนะคะ ขับขี่ทางไกลนะคะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะ และข้อดีของตัวชุดไฟหน้า LED นะคะ พอเวลาปิดเปิดนะคะ ไม่ต้องรอ burn เหมือนตัวหลอดซีนอนนะคะเดี๋ยวน้องข้าวหอม test ให้ดู ปิดไฟ ระบบสั่งการด้วยเสียงเปิดไฟ นี่นะคะ เปิดปุ๊บสว่างปั๊บนะคะ ไม่ต้องรอ burn นะคะ คือแบบสว่างแบบ ทันใจวัยรุ่นเอาง่ายๆเลยนะคะ และที่สำคัญคือสว่างอย่างนี้ไม่แยงตานะคะพี่ๆ และให้ดูงานนิดนึงหลังจากที่อัปเกรดไปแล้ว หน้าตาน้องจะเปลี่ยนแปลงยังไงให้ดูเลยมาพี่ตูน ให้ดูงานที่ DK นิดนึงนะคะ หลังจากที่อัปเกรดชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ก็คือติดตัวชุดเบ้าไฟสูงไปนะคะ หน้าตาดูดีนะคะ ไม่แบบว่าผิดเพี้ยนจากของเดิมแน่นอนนะคะ ให้ดูงานเลย ดีไซน์เขาคือสวยนะคะ นี่ คือเนียนมากนะคะ ไม่ฝากรอยนิ้วมือรอยเศษสำลีนะคะพี่ๆและที่สำคัญคือ ไฟสว่างแล้วนะคะ ไฟต้องไม่โชว์ on board นะคะ หลังจากที่อัปเกรดไปแล้วนะคะ นี่นะคะ คือระบบต่างๆนะคะ เปิดหมดแล้วนะคะ ไม่มีฟ้องเรื่องระบบไฟส่องสว่างนะคะ ก็คือใส่ตรงรุ่นไฟไม่โชว์ on board นะคะ นี่แหละสาเหตุที่ลูกค้าเลือกเข้ามาใช้บริการที่ DK นะคะทำแล้วจบครบที่ DK เท่านั้นนะคะก็หอมเข้าใจพี่ๆทุกคนนะคะ คือเสียเงินแล้วอยากได้งานที่ดี ไฟที่สว่างใช้งานได้จริงนะคะ นี่แหละเนี่ย ของจริงนะคะ มีอะไรโทรหาป่าเดียเขานะคะ จองคิวสำรองคิวหาป่าเดียเขาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0844574574 นะคะ ย้ำนะคะว่าต้องเบอร์ป่าเดียเบอร์เดียวเท่านั้น และผลงาน DK ต้องออกจาก DK เท่านั้นนะคะ โทรหาป๋าเดียไม่ติดนะคะ เข้ามาหน้าร้านได้เลยนะคะ พี่ๆ เข้ามาเจอกับน้องข้าวหอมได้นะคะ อยู่ตลอดนะคะ ก็พร้อมส่งมอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้น้องข้าวหอมขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว
Whoa, last time I checked, I'm still hot. Real hot, kept it dope without a pill pop. Built car, steady climbing to the hilltop. Tip top, did it all off of a TikTok. Yeah, last time I.